หลายคนที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับวันนี้มีการเลือกตั้งซ่อมที่เชียงรายเขต 7 แทนคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะครับโดยพรรคเพื่อไทยส่งคุณสง่าพรหมเมืองลงนะครับปรากฏว่าผลคะแนนการเลือกตั้งออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะครับคุณสง่าได้ 43,229 คะแนนนะครับคุณสุทัศน์นะครับพรรคประชาชนได้ 18,252 คะแนนนะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปี 66 นะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดยคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเนี่ยได้คะแนนไป 31,588 คะแนนนะครับและก็พรรคประชาชนเนี่ยได้ 25,889 คะแนนก็ต้องบอกว่าการเลือกตั้งซ่อมเขต 7 ครั้งนี้พรรคเพื่อไทยมีคะแนนเพิ่มขึ้นมาประมาณ 12,000 คะแนนนะครับนั่นสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนไม่ได้ต้องการสสที่ทำหน้าที่ร่างกฎหมายในสภาเพียงอย่างเดียวนะครับประชาชนต้องการสสที่ลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนไปร่วมงานต่างๆร่วมกิจกรรมกับประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นอยากฝากนักการเมืองทุกท่านนะครับนักการเมืองเข้ามาไม่ได้มีหน้าที่แค่ในสภาไม่ได้มีหน้าที่แค่ร่างกฎหมายนะครับยังมีหน้าที่ลงไปพบปะพี่น้องประชาชนตามงานต่างๆเพื่อรับฟังปัญหาเพื่อสะท้อนปัญหามายังสภาผู้แทนราษฎรนะครับ